ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับกับการจราจรที่ติดขัดนั้นก็คือมีข่าวว่ามีการลอบวางระเบิดนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ EOD นั้นก็ได้กู้ระเบิดหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกได้สำเร็จแล้วนะครับโดยผู้อำนวยการสรสนั้นมองว่าเกิดจากการไม่พอใจที่อัยการสูงสุดนั้นไม่เข้าร่วมแถลงข่าวกับกลุ่มองค์กรอิสระในช่วงของบ่ายวันนี้ พร้อมกันนี้ก็ได้เปิดเผยด้วยนะครับว่าจะมีการเสนอยกเลิกพรกฉุกเฉินในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรสเปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีขอยกเลิกการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉิน โดยจะขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีว่าจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานอย่างไรหากมีการกลับไปใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือพรบความมั่นคง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมย้ำว่าแม้จะยุบสรสแต่ยังคงต้องการเดินหน้าดำเนินคดีกับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ทั้ง 58 คนที่ถูกข้อหากบฏและผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งต่อไป
พระราชกำหนดเนี่ยเมื่อศาลท่าน มีข้อห้าม9ข้อ ก็ ทำงานได้ค่อนข้างลำบาก ทีนี้เมื่อศาลท่านมีคำสั่งก็ต้องปฏิบัติตาม ไม่เป็นไรครับก็ ยังมีกฎหมายหลักอยู่ คือประมวลกฎหมายอาญา ผมสั่งดำเนินคดีเฉียบขาด ไม่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่อยู่ๆทิ้งหน้าที่ ผู้ขัดขวางการเลือกตั้ง ไม่มีลดละ มีผู้ต้องหาประมาณ หลายร้อยคน ส่วนม็อบที่กระทำความผิด ก็ออกหมายเรียก ทั้งหมด58คน ข้อหากบฏ ถ้าไม่มาก็ ขอหมายจับต่อศาลคดีดำเนินการไป ถึงแม้พระราชกำหนดจะยกเลิกเพราะเป็นความผิด ตามประมวลกฎหมาย อาญา ส่วนผมจะทำหน้าที่ต่อไปต้องรอ มติครม.พรุ่งนี้
ด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าหากมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วขอบเขตอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายจะน้อยลงโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำหน้าที่หลักหากมีการประกาศใช้พรบความมั่นคงแทน ขณะที่เหตุการณ์วางระเบิดหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินได้เข้าตรวจสอบพบเป็นนาฬิกาปลุกผูกติดกับถังดับเพลิงบรรจุอยู่ในกระเป๋าผ้าสีดำวางไว้บนถังขยะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ EOD ได้เข้าไปตรวจสอบและสั่งให้ตำรวจปิดถนนไม่ให้รถผ่านเพื่อความปลอดภัย พร้อมกับเก็บกู้ได้สำเร็จด้วยการตัดวงจรของระเบิด ในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัยอีกหนึ่งจุดในบริเวณริมฟุตบาทหน้าสำนักงานข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมจึงได้เข้าไปตรวจสอบและเก็บกู้พบว่าเป็นชนิดเดียวกัน โดยเจ้าหน้าที่ EOD ระบุนะครับว่าจากการประกอบระเบิดแล้วคล้ายกับการก่อเหตุในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่ยังคงปักหลักอยู่บริเวณสวนลุมพินีได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องที่ต้องเผชิญกับสภาพการจราจรที่ติดขัดในพื้นที่โดยรอบเนื่องจากม็อบยังคงปิดทางขึ้นสะพานข้ามแยกสามย่านและสะพานข้ามแยกอังรีดูนัง โดยภายในสวนลุมพินีมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเรื่องการปฏิรูปเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่ต้องเดินเข้าแทนการขับรถยนต์ส่วนตัวหรือการใช้บริการรถสาธารณะที่ต้องใช้ระยะเวลานานเนื่องมาจากสภาพการจราจรที่ไม่คล่องตัว ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารนั้นยังคงตั้งบังเกอร์รักษาความปลอดภัยโดยรอบโดยต้องจับตาว่าจะมีการตั้งบังเกอร์อยู่ต่อหรือไม่หากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ไม่มีการต่ออายุการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่จะสิ้นสุดในวันที่ 26 มีนาคมนี้ ขณะที่การชุมนุมของกลุ่มชาวนานะครับที่กระทรวงพาณิชย์วันนี้นั้นเป็นไปด้วยความเงียบเหงาเนื่องจากชาวนาจากหลายจังหวัดได้ไปสมทบกับพุทธอิสระที่จะไปสำนักงานอัยการสูงสุดศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ เพื่อไปฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวครับ